อัปเดตฝนฟ้าภาคอีสานคืนนี้ประจำวันที่ 8 กันยายน 2568 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับคืนนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ เน้นบึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานีจ้า เฮามาเบิ่งเรดาร์ที่ 1 กันเลย เรดาร์นี้ตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก ปกคลุมพื้นที่อำเภอสุวรรณคูหา นากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู ท่าบ่อ เมือง จังหวัดหนองคาย น้ำโสม บ้านผือ เมืองกุมภวาปี โนนสะอาด หนองหาน บ้านดุง ไชยวาน วังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เชียงคาน ปากชม นาด้วง จังหวัดเลย หนองบัวแดง เกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ภูผาม่าน ชุมแพ สีชมพู เขาสวนกวาง น้ำพอง ซำสูง เมืองพระยืน มัญจาคีรี บ้านแฮด บ้านไผ่ โพน หนองสองห้อง เปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น สว่างแดนดิน ส่องดาว วาริชภูมิ นิคมน้ำอูน กุดบาก เมืองเต่างอย จังหวัดสกลนคร ห้วยเม็ก เมืองกมลาไสย ห้วยผึ้ง นาคู กุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วังยาง นาแก จังหวัดนครพนม หล่มสัก เขาค้อ เมืองบึงสามพัน วิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ดงหลวง เมืองจังหวัดมุกดาหาร เมืองปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ โพธิ์ไชย โพนทอง หนองพอก ศรีสมเด็จ เมืองเชียงขวัญ ธวัชบุรี อาจสามารถ เสลภูมิ จตุรพักตรพิมาน ปทุมราช เกษตรวิสัย สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เมืองจังหวัดยโสธร โพธิ์ศรีสุวรรณ ห้วยทับทัน อุทุมพรพิสัย ยางชุมน้อย เมืองกันทรารมย์ วังหิน จังหวัดศรีสะเกษ บ้านใหม่ชัยพจน์ พุทไธสง คูเมือง แคนดง สตึก ลำปลายมาศ เมืองบ้านด่าน กระสัง หนองหงส์ ชำนิ ประโคนชัย พลับพลาไชย นาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ เกือบทั้งจังหวัดของโคราช สุรินทร์ และกะมหาสารคามค่ะ เรดาร์ที่ 2 ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนอยู่อำเภอเขื่องใน ม่วงสามสิบ เหล่าเสือโก้ก ตระการพืชผล ศรีเมืองใหม่ ตาลสุม พิบูลมังสาหาร สิรินธร บุณฑริก นาจะหรวย น้ำยืน เมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี เมืองอำนาจเจริญ ปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ กลุ่มฝนปานกลางอยู่ที่อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด วาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม สำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ กลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภอเมืองสุรินทร์ ศีขรภูมิ ลำดวน จังหวัดสุรินทร์ โพธิ์ไชย โพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ